เรียนคณะกรรมการ ดิฉัน นางสาว Sawanya Sutti ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติการสอนระดับชั้นอนุบาลสอง กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย โรงเรียนวัดทุ่งเบญจา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนที่เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน โดยดิฉันได้เสนอขอมีวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งคือ แก้ไขปัญหา ความคาดหวังคือ การแก้ไขปัญหาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ให้จัดประสบการณ์การเรียนรู้ชั้นอนุบาลสอง มีนักเรียนทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คน สภาพที่มาและแรงบันดาลใจในครั้งนี้นะคะ เนื่องจากตัวเลขและจำนวนเป็นสิ่งที่เด็กๆต้องพบเจอในชีวิตประจำวัน แต่เมื่อเด็กๆไม่รู้จักตัวเลขและไม่รู้ค่าของจำนวนตัวเลข ก็จะทำให้เด็กๆขาดการต่อยอดและเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมกับประสบการณ์ใหม่ในทุกโอกาส โดยสภาพปัญหาดังกล่าว ดิฉันจึงออกแบบการจัดประสบการณ์และกิจกรรมที่เด็กๆได้มีโอกาสได้ลงมือทำและเป็นไปตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยที่ระบุไว้ โดยออกแบบแผนการจัดประสบการณ์ที่เหมาะสมตอบสนองต่อความต้องการของเด็ก โดยการเรียนรู้ผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ผ่านการใช้กิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยคณิตคิดสนุกเรื่อง การนับและการรู้จักตัวเลขนะคะ ขั้นตอนและรูปแบบการจัดประสบการณ์ที่เด็กๆจะได้โอกาสได้ทบทวนความรู้เดิมคือ ชื่อของรูปเรขาคณิตที่เด็กๆได้เคยเรียนไปแล้วนำมาเป็นสื่อในการนับและการรู้จักตัวเลข จากนั้นเด็กๆจะได้รับการฝึกประสบการณ์ใหม่ผ่านการใช้สื่อที่หลากหลาย และได้ลงมือปฏิบัติจริง ดิฉันได้นำทฤษฎีสัมพันธ์เชื่อมโยงของทอนไดกฎข้อที่หนึ่ง กฎแห่งการฝึกหัด และลงมือกระทำซ้ำๆ ผ่านการทำเป็นกลุ่ม เป็นคู่ หรือเดี่ยว เพื่อเป็นแรงผลักดันให้เด็กมีความคิด กล้าตัดสินใจ ผ่านการเล่นหลายรูปแบบ ในการจัดประสบการณ์หน่วยคณิตคิดสนุกเรื่อง การนับและรู้จักตัวเลข มีขั้นตอนการจัดกิจกรรมดังนี้นะคะ ช่วงขั้นนำ ดิฉันและเด็กๆจะร่วมกันร้องเพลงนับเลข และทบทวนเกี่ยวกับเนื้อหาของบทเพลง อีกทั้งยังสนทนาโต้ตอบ เพื่อเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมของเด็กๆที่มีเข้ากับประสบการณ์ใหม่ที่เด็กๆจะได้รับในการจัดประสบการณ์ครั้งนี้ ช่วงขั้นสอน ดิฉันจะนำเด็กๆเข้าสู่บทเรียนโดยการฝึกอ่านตัวเลขและฝึกนับด้วยปากเปล่า ก่อนเข้าสู่การเรียนเพื่อเพิ่มประสบการณ์ใหม่ คือการรู้จักจำนวนและแก้ปัญหาเด็กไม่รู้จักค่าของตัวเลข ด้วยการเล่นสื่อชุดฝึกนับจำนวนรูปเลขาคณิต โดยให้เด็กๆเริ่มเล่นเป็นกลุ่มก่อนเพื่อละลายพฤติกรรม และเป็นการเพิ่มความมั่นใจกับเด็กบางรายที่ยังไม่เข้าใจเนื้อหาที่จะจัดประสบการณ์ ก่อนปรับมาเป็นแบบคู่ และแบบเดี่ยวตามลำดับ หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆก็จะสะท้อนความเข้าใจผ่านสื่อที่มีอยู่ใกล้ตัวที่เด็กๆใช้ในห้องเรียน เช่น ตัวต่อไม้บล็อก เอ่อนำมาฝึกนับจำนวนอีกครั้ง ขั้นสรุปนะคะ ฉันจะให้เด็กๆมีโอกาสนำเสนอสิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ ทั้งเรื่องการนับ การรู้จักตัวเลข การรู้ค่าจำนวน ผ่านการนำเสนอผลงานที่ครูใช้สะท้อนความเข้าใจของเด็ก หลังได้รับการจัดประสบการณ์และการเล่น แล้วให้เด็กๆนำความรู้ที่ได้นะคะ จากการจัดประสบการณ์ในครั้งนี้ กลับไปสื่อสารให้ผู้ปกครองที่บ้านฟัง ผลจากการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้หน่วยคณิตคิดสนุก ก็ได้ดำเนินการจัดประสบการณ์อย่างราบรื่น เด็กๆให้ความร่วมมืออย่างสนุกสนาน เป็นไปตามจุดประสงค์ที่ดิฉันได้กำหนดไว้นะคะ และเป็นที่พึงพอใจต่อเด็กต่อครู สุดท้ายนี้ดิฉันนางสาว Sawanya Sutti ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านมากนะคะ ที่สละเวลามาประเมินผลงานของดิฉันในครั้งนี้ ขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ